ผลการดำเนินงานระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ประสบความสำเร็จ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ โดยการบริหารของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน สี่ ท่านได้แก่ หนึ่ง ดอกเตอร์ชัยนรงค์คูณคณะ สอง นายวัชระนรินทร์นอก สาม นายธินกรชาทอง และ สี่ ดอกเตอร์สุภีศรีพาย ร่วมทีมบริหารกับทีมบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ มีเขตพื้นที่บริการทางการศึกษา สาม อำเภอได้แก่ อำเภอสีคิ้ว อำเภอปากช่อง และอำเภอสูงเนิน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ โรงเรียน ประกอบด้วยโรงเรียนขนาดเล็ก แปดสิบเจ็ด โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง แปดสิบห้า โรงเรียน โรงเรียนขนาดใหญ่ แปด โรงเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันห้าสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน และบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หกสิบแปด คน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และนโยบายการจัดการศึกษา โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดภายใต้ วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพมาตรฐาน น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ และมีการกำหนดนโยบายการบริหารพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ Smart G Model Based on Give and Safety All คนคุณธรรม ล้ำเลิศปัญญา เปี่ยมด้วยหลักคุณธรรมในการครองตน ครองคน ครองงานสราญสุข พร้อมให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การบริหารและการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ สอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เท่าเทียม และมีคุณภาพทุกมิติ สาม ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรม พัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ และมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการที่เน้นการมีส่วนร่วมและบูรณาการการจัดการศึกษาสู่มาตรฐาน ห้า ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีวินัย ความรับผิดชอบและเกิดความสามัคคี โดยมีเป้าหมายพัฒนา โฟร์ คิว ดังนี้ นักเรียนคุณภาพ Quality Student มีความปลอดภัยในทุกมิติ อ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย คิดเลขเป็น ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอ เน็ต เอ็น ที อาร์ ที ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร มีทักษะดนตรี กีฬา และอาชีพ มีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ด้านครู Quality Teacher ครูดี สอนดี ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ด้านผู้บริหารโรงเรียน มีภาวะผู้นำทางวิชาการ จัดระบบการนิเทศภายใน ใช้ Big Data เพื่อการบริหารจัดการศึกษา ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา Quality Primary Education Service Area and Quality School มีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นเขตสุจริต บริหารตามหลักธรรมาภิบาล โดยใช้หลักการบริหาร Give and Safety All ให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ ดำเนินการประสานความร่วมมือกับผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา และผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาให้กับลูกหลานของชาวโคราช โดยมีเป้าหมายสำคัญคือ เด็กโคราช มีวิถีคุณธรรม เปี่ยมล้ำคุณภาพ น้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้เป็นรูปธรรม เพื่อให้เด็กมีความสุข เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ ได้ดำเนินการตามแนวการพัฒนาการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ว่าการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใน สี่ ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาส ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ และขับเคลื่อนนโยบาย Quick Policy สิบ ประการ ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการอย่างต่อเนื่อง และเกิดผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรม ตลอดปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ มีผลความสำเร็จ ความโดดเด่นของผลการดำเนินงานและท้าทาย ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนเชิงรุก Active Learning รูปแบบ Give Model Based on Give and Safety All Model ประกอบด้วย สี่ องค์ประกอบบนพื้นฐานของให้เวลา ให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ ดังนี้ หนึ่ง กำหนดเป้าหมายการพัฒนาร่วมกัน ในการส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยการพัฒนาครู สร้างความรู้ความเข้าใจ หลักสูตร เสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning แบบ Fundamental เอ แอล Training สอง สร้างแรงบันดาลใจให้พลัง ในการส่งเสริมและให้การสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ พร้อมส่งพลังให้การแนะนำ เสริมเติมเต็ม I Inspire Instruction Innovation สาม การหนุนเสริม เติมทักษะการเรียนรู้ให้มีชีวิตตลอดเวลา V Vita Skill โดยใช้เครื่องมือที่จัดทำขึ้นสำหรับ Vita Skill for Learning และ สี่ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การประเมินงานทำให้บรรลุเป้าหมาย E Exchange Evaluate Enrich ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การประเมินการดำเนินงาน Evaluate และปรับพัฒนาให้ดียิ่งยิ่ง Enrich ขึ้นต่อไป เป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องในรูปแบบการยกย่องชมเชย ขยายผล เผยแพร่ ผลสำเร็จ จากการบริหารอย่างเป็นระบบ และได้รับความร่วมมือจากครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนเป็นอย่างดี ส่งผลให้การดำเนินงานด้านต่างๆของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต สี่ สำเร็จลุล่วง มีผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียนและองค์กร ดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมวัย มีผลการประเมินเกณฑ์ทั้ง สี่ ด้าน ครบทุกคน ทุกโรงเรียน ด้านร่างกาย ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดศูนย์เจ็ด ด้านอารมณ์จิตใจ ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ด้านสังคม ร้อยละ แปดสิบห้าจุดสามสี่ ด้านสติปัญญา ร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าสาม สอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ค่าพัฒนาผลการประเมินระดับชาติ ดังนี้ ผลการประเมินระดับชาติ อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ย หกสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ผลการประเมินระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ย สี่สิบเก้าจุดสองเก้า ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ย สามสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีค่าเฉลี่ย สามสิบสองจุดศูนย์เก้า สาม การส่งเสริมการพัฒนาคุณลักษณะผู้เรียน ส่งผลให้เกิดความสำเร็จกับสถานศึกษาดังนี้ การประเมินโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานรุ่นที่สี่ จำนวน หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสอง จำนวน ยี่สิบสี่ โรงเรียน ผลการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทสี่ดาว จำนวน สิบเก้า โรงเรียน โรงเรียนคุณธรรมสพทสามดาว จำนวน ห้าสิบเจ็ด โรงเรียน สี่ ผลการติดตามการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสามมาตรฐานอยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผลการประเมินตัวชี้วัดตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ เค อาร์ เอส ได้คะแนน สี่จุดสี่เก้าแปดศูนย์ ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเก้าหก อยู่ในระดับมาตรฐานขั้นสูง ผลการประเมินสถานะของหน่วยงานในการเป็นราชการ สี่จุดศูนย์ พี เอ็ม คิว เอ ได้คะแนน สามจุดเก้าแปดศูนย์ ร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสองหก อยู่ในระดับมุ่งสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ คะแนนรวม เก้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด อยู่ในระดับ ดับเบิล เอ และผลการประเมิน ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ได้คะแนน เก้าสิบหกจุดหนึ่งห้า พัฒนาสูงกว่าปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าแปด อยู่ในระดับ ดับเบิล เอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ เป็นองค์กรคุณภาพชั้นนำในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล บริหารด้วยใจ ใส่ใจเทคโนโลยี บ่งบอกวัฒนธรรมองค์กรแห่งรอยยิ้ม นำสู่องค์กรคุณธรรมต้นแบบ ภายใต้คุณธรรมหลัก ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ความสามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพองค์กร ให้พร้อมในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณภาพและมาตรฐานอย่างยั่งยืน ภายใต้การนำของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ Give and Safety All ให้เวลาให้ใจ ปลอดภัยทุกมิติ